ไปต่อกันที่เรื่องการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวกันบ้างนะคะ เรื่องนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นแทบจะทุกวันนะคะ อาจจะเป็นเพราะมีหลากหลายสาเหตุนะคะ อาจจะต้องการที่จะเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทย แต่ก็มาอย่างถูกกฎหมายก็อาจจะไม่ทันใจหรือว่าอาจจะมีในเรื่องของเอกสารหลักฐานต่างๆที่ไม่พร้อมนะคะ ก็มีการตรวจสอบแล้วก็จับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่พยายามจะเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะที่ผ่านมาล่าสุดทางตำรวจกาญจนบุรีค่ะได้ตั้งด่านกวดขันวินัยจราจรพบกับหนุ่มเมียนมาค่ะขับรถเก๋งนะคะบรรทุกแรงงานเถื่อนถึง 12 คนอัดแน่นมาเต็มคันเลยนะคะโดยสารภาพว่ารับมาจากชายป่า ชายแดนแก่งเซียนไปบ้านโป่งค่ะได้ค่าหัวคนละ 2,000 บาท เนี่ยแหละค่ะเป็นการตั้งด่านตรวจนะคะตามปกติเลยค่ะของตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนะคะก็เป็นอีกภารกิจหนึ่งค่ะเป็นการช่วยป้องกันการเกิดอุบัติเหตุได้รวมไปถึงนะคะก็มีการตรวจสอบในเรื่องของสิ่งผิดกฎหมายด้วยนะคะทางด้านของพลตำรวจตรีพศวีเรืองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีได้สั่งการให้พันตำรวจโทชัยโชคไทยเจริญรองผู้กำกับการจราจรนำกำลังตำรวจจราจรตั้งด่านกวดขันวินัยการจราจรพร้อมตรวจค้นเฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายทุกประเภทโดยเฉพาะการลักลอบขนแรงงานต่างด้าวที่บริเวณแยกตัดทางรถไฟหมู่บ้านกาญจนบุรีวิลล่าถนนแสงชูโตตำบลท่ามะขามอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีต่อมาเจ้าหน้าที่ก็พบรถยนต์เก๋ง Honda Jazz สีบรอนซ์คันนี้ล่ะค่ะขับมาจากทางแยกแก่งเซียนมุ่งหน้าเข้าเขตเทศบาลเมืองกาญจนบุรีจึงส่งสัญญาณขอตรวจค้นเมื่อคนขับรถกระจกลงเจ้าหน้าที่ถึงกับตะลึงเลยล่ะค่ะเพราะว่าพบแรงงานต่างด้าวชาวเมียนมาเนี่ยนั่งอัดแน่นมาเต็มคันรถดูสิคะรถ
อืม
Honda Jazz คันนี้เป็นรถที่เรียกได้ว่าประมาณ5ที่นั่งได้มั้ง
ใช่ค่ะมันเล็กมากๆเลย
นะ เล็กมากๆแต่ว่าคันนี้เนี่ยบรรจุได้ถึง13คน
เออมายังไงก่อน
นะคะรวมคนขับด้วยใช่ค่ะเจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวทั้งหมดมาตรวจสอบจากการตรวจสอบนะคะก็พบแรงงานต่างด้าวรวม12คนซึ่งทั้งหมดก็ไม่มีเอกสารแสดงตนเลยค่ะคนขับคือนายในลินเด็ดอายุ33ปีเป็นชาวเมียนมาให้การรับสารภาพว่ารับจ้างขับรถไปส่งแรงงานจากชายป่าบ้านลาดทองตำบลแก่งเซียนไปอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีได้ค่าหัวนะคะคนละ 2,000 บาทโดยก่อนหน้านี้เมื่อ5วันก่อนเคยขนมาแล้ว7คนผ่านไปได้นะคะผ่านไปแล้วก็เลย
ค่ะ
อยากทำใหม่นะคะอยากมีรายได้ใหม่ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2แต่สุดท้ายก็ถูกจับกลุ่มนะคะ
อืม ค่ะ
ส่วนแรงงานทั้งหมดค่ะให้การว่า ลักลอบเข้ามาทางช่องธรรมชาติด้านอำเภอพญาตองสู่ประเทศเมียนมาผ่านชายแดนบ้านพระเจดีย์3องค์อำเภอสังขละบุรีจังหวัดกาญจนบุรีค่ะก่อนจะมีผู้นำทางเดินลัดเลาะป่าเพื่อหลีกเลี่ยงด่านตรวจใช้เวลาหลายวันนะคะกว่าจะมาถึงจุดพักรอขึ้นรถเพื่อเดินทางต่อไปยังบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีแต่ครั้งนี้ไม่ได้โชคดีเหมือนครั้งแรกนะคะทำครั้งที่2ก็ถูกตำรวจเนี่ยตามจับได้กลางทางเรียกว่าถูกจับกลางทางเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะ ต้องบอกว่าคนที่เขาขับรถขนแรงงานต่างด้าวเนี่ยก็สุดยอดจริงๆนะรถคันเล็กแค่นี้แต่ขนมายังไงเนี่ยต้อง12คนรวมตัวเองเป็นคนขับเนี่ย13คนนะสุดยอดมากๆเลยอ่ะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเรื่องของการขนแรงงานต่างด้าวก็ยังมีมารายงานให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะบางทีเนี่ยบางคนเข้ามาเพื่อใช้ประเทศไทยเป็นทางผ่านไปยังจุดหมายปลายทางในประเทศที่3หรือว่าบางคนอยากเข้ามาแล้วก็เข้ามาทำงานตามจังหวัดต่างๆนะคะที่มีแรงงานต่างด้าวเข้ามาทำงานกันเยอะซึ่งบางคนก็ไม่มีเอกสารในการเข้ามาแบบถูกต้องตามกฎหมายโดยอาศัยใช้เงินในการ จ้างคนเพื่อพาเข้าไปทำงานแบบผิดกฎหมายแล้วก็ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆนั่นเองแต่คนขับรถคนนี้ก็อาจจะอยากรวยทางลัดเพราะว่า5วันที่แล้วขนมา7คนผ่านไปได้ด้วยดีคนละ
ค่ะ
2,000 ก็ตกประมาณ
อ่า
14,000เที่ยวนี้อีก12คนกะว่าโอ้โหอีก5วันมานี้รวยแน่อีก10 กว่าคนนะ
อ่า 10กว่าคนก็20,000กว่า
ใช่จะได้มีเงินมีทองเป็นยังไงล่ะสุดท้ายไปไม่รอดนะคะกระทำความผิดอย่างนี้ก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับไปดำเนินคดีตามระเบียบนั่นเองพร้อมกับคนที่ลักลอบเข้ามานะคะไม่ว่าจะมาช่องทางไหนแต่ถ้ามาผิดกฎหมายแบบนี้จับเสร็จก็ต้องถูกผลักดันกลับประเทศเขาอยู่ดีและที่สำคัญพอถูกผลักดันกลับไปประเทศเขาแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้กลับมาทำงานในประเทศไทยหรือเปล่าถ้าหากว่ามีเอกสารแบบถูกต้องตามกฎหมายเพราะอาจจะต้องถูกขึ้นบัญชีดำเอาไว้ไหมว่า
อืม อืม
ลักลอบเข้ามาทำงานนะคะคือก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าจะมาที่ไหนจะไปที่ไหนอย่างไรนั่นอันนี้อาจจะต้องถูกขึ้นบัญชีเอาไว้ด้วย
ใช่ นอกจากนี้นะคะผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะคะก็ขอความร่วมมือนิดนึงแล้วกันนะคะช่วยสังเกตหน่อยคนที่ขับรถไปกับเรานะคะสังเกตว่ารถเนี่ยดูมันโหลดผิดปกติหรือเปล่าเป็นรถทึบไหมอะไรเหล่านี้นะคะเพราะว่าเป็นที่สังเกตก็คือการจับกุมได้นะคะคนที่ขนแรงงานต่างด้าวที่ผ่านมาก็คือรถเนี่ยคือโหลดเตี้ยหมดเลยไม่ใช่โหลดเตี้ยนะหมายถึงคนนั่งอยู่จำนวนมากจนทำให้รู้สึกว่ารถมันโหลด
ค่ะ ค่ะ เพราะน้ำหนักมันถ่วงโดยเฉพาะตรงตูดข้างท้ายรถเนี่ยมันจะต่ำลงมา
ใช่ อืม
ผิดสังเกตกว่าปกติแล้วก็เป็นเหตุให้บางทีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยรวมไปถึงตำรวจทางหลวงที่มีการออกตรวจตาเนี่ยเขาจับพิรุธได้แล้วก็สามารถที่จะจับกุมได้ในหลายเคสเลยค่ะคุณแคท
ค่ะ